ผมจำเป็นที่จะต้องหยิบเรื่องของ เหตุปรากฏการณ์แพนด้า มาคุยกับท่านด้วย เพราะว่า มันเป็นผลพวงของการเคลื่อนไหวการต่อสู้และมันเป็นการประจานให้เห็นว่าระบบนี้ ไม่มีทางพัฒนาต่อไปได้แล้ว การแตก แตกแยกในสังคม ที่วังและกองทัพ เห็นตรงกันก็คือไม่ต้องประนีประนอมไม่ต้องปรองดองกันแล้วประเทศนี้ อันนี้ไม่ใช่การกล่าวหาครับ แต่จากการขึ้นครองราชย์ของรัชกาลที่สิบจนถึงวันนี้มันหมดเวลาแล้วที่จะอ่านเหตุการณ์ว่ายังจะมีเยื่อใยของการปรองดองสร้างความปรองดองของคนในชาติไม่มีแล้วครับ แล้วผลแห่งการแตกแยกตรงนี้เนี่ย ของคนสองกลุ่ม วันนี้ก็มีการถ่ายเทกำลังของประชาชนประชาชนฝ่ายเหลืองก็ตาสว่างมากขึ้น ก็มาเห็นปัญหามากขึ้น ก็มาร่วมกับฝ่ายประชาธิปไตย การแก้ปัญหาโควิด การทุจริตเรื่องวัคซีนเขายิ่งเห็นชัด วันนี้ท่านไม่สังเกตแล้วไม่มีใครออกมาปกป้องประยุทธ์นะ ไอ้เทพไปไหนแล้วครับไอ้เทพ ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณเมื่อก่อนแล้วโอบอุ้มเหลือเกินเชียร์กันเหลือเกินนี่ ไอ้ตัวแสบคนนี้มันยังไม่กล้าออกมาเลยเพราะมันอ่านเกมการเมืองแล้วประยุทธ์พังพินาศหมดแล้ว มันก็ไม่กล้าออกมา ดังนั้นการแตกสลายของโครงสร้าง มันกำลังจะมันกำลังเกิดครับไม่ไม่ใช่จะเกิดมันเกิดแล้ว ในครอบครัวก็แยกเหลืองแยกแดง ในที่ทำงานก็แยกเหลืองแยกแดง ในบริษัทห้างร้านก็แยกเหลืองแยกแดง ดังนั้นปรากฏการณ์ของเรื่อง เอ่อ แพนด้านี่แหละครับ มันเป็นอีกรูปธรรมหนึ่งที่บอกให้เห็นว่า คนที่จะทำกิจการ เปิด แอป ในการ ส่งอาหาร ที่ชื่อแพนด้านี่ ก็ไม่สามารถจะยืนอยู่ได้ได้ในระบบอย่างนี้เหมือนกันยาก คือระบบ ถ้าคุณไม่เป็นประชาธิปไตย ก็จะประชาชนต่อต้านคุณอำพรางตัวได้ แต่ว่า พอกระแสความขัดแย้งสูงขึ้นคุณก็ต้องเปิดตัวพอเปิดตัวประชาชนเสียงข้างมากที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยเขาก็บอยคอต ไม่ใช้บริการของคุณ คุณจะมาปิดบังบอกว่า ผมไม่ใช่ ฝ่ายเผด็จการไม่มีใครเขาเชื่อคุณ ถ้าคุณจะบอกงั้นไม่สนใจคุณก็เปิดกิจการไม่ได้เจ๊งหมด เหตุการณ์แพนด้าครับ ปรากฏว่าเรื่องนี้ ท่านเห็นเหตุการณ์แล้วนะครับว่า มีการแถลงการ ของ เอ่อกิจการของแพนด้า ครั้งแรกเลยแถลงการว่า พนักงานแพนด้าเป็นผู้ก่อการร้ายไปร่วม ก็จะไล่เขาออก ก็เลยเกิดกระแสตีกลับกระแสโซเชียลก็ตีกลับอย่างที่ท่านเข้าใจ ก็เกิดโอละพ่อกันหลายเรื่อง ปรากฏยอด แอปที่เป็นลูกค้านี่ ลดลงทันที เรื่องนี้ท่านคงทราบแล้วนะครับท่านอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนี่ผมอยู่ต่างประเทศผมก็ตามเรื่องนี้อยู่ คือวันนี้มันมีกระบวนการธุรกิจอันหนึ่งคือธุรกิจบริการ ที่ รับส่งอาหาร ในอเมริกาเขาเกิดกันเต็มเยอะแยะหมดครับ ไม่ต้องไปไหนก็สั่งสั่งแล้วก็ ร้านค้าไหนเข้ามาอยู่ในโครงสร้างเขาก็ได้ แล้วเขาจะจัดส่งให้ ในอเมริกากันเยอะนะครับ แล้วธุรกิจอย่างเนี้ยเขาก็ทำมาหากินกันเป็นล่ำเป็นสัน แต่เขาเป็นประชาธิปไตย เขาไม่มีอำนาจแทรกแซงอำนาจเผด็จการปราบปรามประชาชนอย่างนี้ไม่มีเขาก็อยู่กันไป แต่ของเรานี่ ไอ้เจ้า แบรนด์ฟู้ดแพนด้าเนี่ย ข้อเท็จจริงจริงๆเนี่ย มันสนับสนุนเผด็จการอยู่แล้วครับ หลักฐานชัดเจนก็คือ มันเป็นสปอนเซอร์ให้แก่ไอ้กนกเนชั่นใน ในช่วงนั้นจำได้ไหมครับตอนที่ไอ้กนกอยู่เนชั่น ถามว่ามึงเป็นนักธุรกิจ มึงไม่รู้เลยว่า ไอ้กนกนี่มันเป็นใคร มันเป็นเหลืองขนาดไหนมันสนับสนุนเผด็จการขนาดไหน แล้วมึงยังไปสนับสนุนมันนี่ อย่างนี้มันไม่ใช่เหรอคุณไม่ใช่เป็นฝ่ายเผด็จการเลยคุณเป็นนักธุรกิจก็ต้องหูกว้างตากว้าง ดังนั้นตามข่าวในอดีต ไอ้เจ้าแพนด้าเนี่ย มันก็สนับสนุน นะครับ สนับสนุน การโฆษณาเป็นสปอนเซอร์ให้แก่ ไอ้ไอ้เจ้ากนกนี่ ดังนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้จึงเกิดขึ้นมันก็เลยทะลุออกมาก่อนเลย ไอ้พวกนี้ก็มีสายสัมพันธ์กับเบื้องบนทั้งนั้นแหละครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ทำให้เกิด ทวิตเตอร์ กระจายตัวออก แล้วก็ต่อต้าน กิจการของแพนด้าทันที เดลินิวบอกแบนฟู้ดแพนด้ากระหึ่มทวิตเตอร์ปมไม่สอบสวนจ่อไล่ออกพนักงานก่อเหตุในม็อบ เอาเถอะครับ มันจะมีการกล่าวหาว่า แพนด้านี้ เอาน้ำมันไปฉีด ข้อเท็จจริงผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นผมก็ไม่พูดละ แต่ผมก็ดูข่าวตลอด แฟนของคนที่ถูกจับเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะไปเขาไม่ได้เขาเอาน้ำ ไป ฉีดให้มันดับ แต่ว่ามันมีคนสุมไฟเข้ามาอีกมันก็พึบแล้วมันจะใกล้มันจะไป ไฟนี่มันไปใกล้กับป้าย พระบรมฉายาลักษณ์ ไอ้ตำรวจเห็นก็กลัวสิกลัวเพราะอะไรถ้ามึงไปไหม้ถูกป้ายนะ หลุดกันเป็นแถวสิครับ ไอ้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่เขาสั่งการลงมานี่ เคสนี้ไอ้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมันลงมาเองด้วยนะครับ มันลงมาเองด้วย นี่คือสายตรงของวังเลย ดังนั้นกรณีนี้ ไอ้ฟู้ดแพนด้ามันก็วิตกกังวลสิ ก็มันมันเอียงอยู่แล้วนี่ มันก็เลยออก ข่าวออกมาว่า ประนามพนักงาน แล้วข้อเท็จจริงพนักงานเนี่ยเขาส่งอาหาร คนที่นั่งในชุมนุมนั้นเนี่ยเขาก็สั่งอาหารได้เขามีแอปเขาก็สั่งสั่งเขามากิน ดังนั้นไอ้ความสัมพันธ์กันระหว่าง คนส่งอาหารที่เรียกว่าไรเดอร์ไรเดอร์เนี่ย กับม็อบมันก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้ วันนี้ก็น่าเห็นใจ เพราะว่าคนคนหนุ่มคนสาวไม่มีงานทำ ก็มารับจ้าง ส่งอาหารกันอย่างนี้แหละครับก็ยังพอได้อยู่ได้กินกัน แต่ทีนี้ความขัดแย้งมันก็แรงขึ้น ไอ้เจ้าของกิจการก็ดันเป็นเหลือง ก็เลยแสดงออกพอแสดงออกก็เกิดปัญหา คนก็ต่อต้านยอด ยอดที่เป็นสมาชิกที่ว่าเปิดแอปของต่อกันเนี่ยลดลงทันที จำนวนมาก ก็กระทบไปถึงคนส่งอาหารอีก ท่านเห็นระบบแล้วใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมจะคุยกับท่านวันนี้ไม่ใช่เรื่อง เอ่อแพนด้าเขาฉีดน้ำหรือว่าฉีดน้ำมันกันจริงอันนั้นข้อเท็จจริงท่านไปว่ากันผมไม่เห็น ก็ได้แต่ข่าว แต่สิ่งที่ผมจะชี้เห็นคือนี่คือผลแห่งความ แตกแยกในสังคมไทยที่ วังและกองทัพทหารนี่พอใจที่จะไม่ให้มีการปลองดอง มันมันแตกลึกลงไปเรื่อยลึกลงไปเรื่อยจนกระทั่งทำมาหากินกันไม่ได้นะครับ จะให้ประชาชนอยู่นิ่ง จำยอมต่อการทุจริตวัคซีนคนล้มตายกันเห็นเห็นอย่างนี้ก็เป็นไปไม่ได้ นี่คือ ภาวะการไร้เสถียรภาพทางการเมืองของสังคมของระบบประเทศไทยแล้ว ดังนั้นการชุมนุมของมวลชน การชุมนุมการเคลื่อนไหวเนี่ย ถ้าเรารักษาเส้นทางสันติวิธีได้ ขยายการชุมนุมให้มากขึ้นระดมประชาชนให้เข้าร่วมมากขึ้นเนี่ยนี่คือชัยชนะแล้วครับ ดังนั้นปรากฏการณ์ของ เรื่องของแพนด้า จึงเป็นปรากฏการณ์ที่บ่งบอกให้เห็นถึงระบบสังคมนี้มันแตกแยกกันเละไปทุกอนูแล้ว ไอ้กิจการแพนด้าก็เกิดผลกระทบ มันจะมายืนอยู่ฝั่งประชาธิปไตย มันก็ไม่มา เพราะมันมีดีลของทุนเนี่ยอยู่กับกลุ่มเผด็จการอยู่ มันไม่ยืนกับ เผด็จการก็ไม่ได้ ยืนกับเผด็จการก็ยากลำบาก ผลกระทบคนที่ทำงานก็เดือดร้อนอีก จัดการกันยากมากครับ กรณีนี้ ผมเองอยากจะให้เราทำความเข้าใจกัน ผมยังคิดว่าคุณโบนั้นใครจะมองคุณโบณัฐฐายังไงก็ตามที คุณโบก็ต้องระวังตัวด้วย ถ้ายังจะรักษาทิศทางการเคลื่อนไหว ในการเป็นกลุ่มชี้นำทางสังคมเนี่ย ผมให้คุณคุณโบ พูดถึงเรื่องฟู้ดแพนด้า นี่ครับ คุณโบพูดถึงฟู้ดแพนด้าในลักษณะ ที่ กลิ่นมันทะแม่งทะแม่ง กรณีฟู้ดแพนด้าเป็นตัวอย่างที่ดีของการบิดเบือนข้อเท็จจริง จากการแคปอะไรไปแพร่เผยแพร่โดยไม่ให้ลิงก์ต้นเรื่อง สารถูกแปลงไปเรื่อยๆเหมือนเล่นเกมกระซิบไปจบ ที่การพูดกันว่าบริษัทจะไล่พนักงานออกเพียงเพราะไปร่วมม็อบซึ่งผิดจากข้อเท็จจริงต้นเรื่องอย่างมาก คุณโบพูดถึงเรื่องนี้นี่คุณโบรู้รู้พื้นฐาน ประวัติของไอ้เจ้าแพนด้าไหม ที่มันเป็นสปอนเซอร์ให้แกไอ้กนกอ่ะ ผมว่าคุณโบก็รู้ จะบอกว่าเขาเป็นนักธุรกิจเขาเลยหนุนเขาจะสนับสนุนใครก็ได้มันไม่ใช่หรอกครับ ถ้าจะโฆษณาทั่วไปอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่มันมันโฆษณาเฉพาะเลยครับ แล้วน้องโบไม่ ไม่เก็บประเด็นนี้มาเลยเหรอ คือการต่อสู้เนี่ยมันมี มันมีเส้นทาง มันมีมิตรมีศัตรู การที่เราจะทำเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราว อันนี้มันไม่ได้ แล้วกรณีนี้ ปรากฏว่าไอ้หมอเหรียญทอง แสดงบทบาทอีกยิ่งชัดเลยครับ ยิ่งชัดว่า ระบบ ที่เป็นอยู่ขณะนี้เนี่ยคนทำมาหากินปกติจะอยู่ไม่ได้เลยครับ พอจะทำกิจการจะเจริญเติบโตในภาวะการที่ทรุดโทรมคนอยู่กับบ้านติดโควิดไม่รู้จะกินอะไรจะออกมากินก็กลัวติดโควิดก็สั่งผ่านแอป ของ ฟู้ดแพนด้า ไอ้ ฟู้ดแพนด้า ก็พอจะได้เติบโตขึ้นก็มี ผู้คนที่เป็นแรงงานขนส่งก็พอจะได้อยู่เยอะกินก็เจ๊งพินาศกันหมด นี่เป็นตัวอย่างรูปธรรมหนึ่ง ของระบบการพังพินาศของโครงสร้างระบบ การ ของไทยแล้ว คุณโบก็ทำ เป็นว่า เป็นข่าวลืออย่างนั้นอย่างนี้ ตกลงจะปกป้องแพนด้าเขาเลยนะที่รัก ถ้าจะปกป้องก็ลอง ไปถาม ถามหมอเหรียญทองหน่อยไหม วันนี้ คนทำมาหากินก็ต้องเดือดร้อน เจอข้อกล่าวหาเข้าไปเพราะว่า ไฟมันไปลุกใกล้ๆกับพระบรมฉายาลักษณ์ไอ้ตำรวจก็ต้องหาแพะรับบาปให้ได้ หนุ่ม หนุ่มแพนด้าคนนี้ก็ต้องเจอคดีเข้าไป เห็นไหมฮะออกหมายจับไปล็อกตัวเลย ไรเดอร์แพนด้าก็ต้องถูกจับดำเนินคดี ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกัน จะจะทำยังไงกับไอ้ระบบอย่างนี้มันอยู่กันยากเต็มทีแล้วครับในประเทศไทย ไอ้หมอเหรียญทอง พอเห็นไอ้เจ้าแพนด้า ทำท่าขยับเพราะว่า ทำท่าขยับถอย เนื่องจากว่า ถูกต่อต้านจากฝ่ายประชาธิปไตยมากขึ้น ไอ้หมอเหรียญทองก็เลย ประกาศ ไม่ให้โรงพยาบาลของมันนี่ใช้บริการฟู้ดแพนด้าเอาทำมาหากินกันไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ การประกาศของไอ้หมอเหรียญทองก็หมายความว่ามึงอย่าถอยนะไอ้แพนด้า เห็นไหมฮะ พอมึงทำท่าถอย ทำท่าจะไม่ไล่ พนักงานออก เป็นยังไงล่ะครับคุณโบ ท่านเห็นหรือยังว่า มันมีปัญหากันอยู่ ว่าไอ้แพนด้าเนี่ยมันสนับสนุน แนวทางเผด็จการ แต่พอมันเจอกระแสต่อต้าน จากการที่มัน เออมันต้องออกร้อนทันทีที่จะ ไล่พนักงานออก พนักงานเขาถามบอกเอ้า เอ๊ะกูเป็นพนักงานมึงเหรอกูเป็น ไม่ได้กินเงินเดือนเลยนะกิน กินค่าแรงรายชิ้นเท่านั้นเองนะค่า service เท่านั้นเองนะ นี่ไอ้หมอเหรียญทองยังประกาศ บอกว่าโรงพยาบาล ของมันนี่ ไม่ให้ อาหารแพนด้าเข้ามาเลย เพราะเป็นอย่างนี้แล้ว เห็นไหมครับ ดังนั้นคนทำมาหากินเนี่ยก็จะอยู่ยากขึ้นในระบบเช่นนี้ จะไปเป็นฝ่ายเจ้าเต็มที่ก็ไม่ไหว เพราะว่าไอ้ฝ่ายเจ้านี่มันทำจนประเทศ อายุธนี่มันทำจนประเทศป่นปี้หมด ไอ้หมอเหรียญทองอยู่ได้สิมึงเป็นเจ้าของโรงพยาบาลยังไงคนก็ต้องเจ็บปวดอยู่แล้วมึงก็หากินมึงได้อยู่แล้ว แต่คนอื่นก็จะหากินกันอยู่ยังไง วันนี้ สถานการณ์ก็หนักขึ้นในที่สุด จากเหตุการณ์อย่างนี้ หยิกเล็บก็เจ็บเนื้อ กลุ่มของคนทำ เป็นแรงงานรับจ้างแพนด้าก็เลยต้องตั้งสหภาพแรงงานขึ้นนะครับนี่ เขาใช้ชื่อว่าสหภาพไรเดอร์แหละคันนี้เอาละ ถูกถูกทางแล้วครับถูกทางแล้ว พี่น้องจะมองเฉพาะปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้ปัญหาเฉพาะหน้าคือการกินอยู่หาอยู่หากินเนี่ยใช่ แต่ระยะยาวไม่มีอนาคตแล้วชีวิตของคนในประเทศไทย คนทำหาเช้ากินค่ำอยู่ยากขึ้นทุกที ไอ้ไอ้กลุ่มนายทุนใหญ่เจ้าสัวมันก็ เห็นเหตุการณ์บ้านเมืองไม่มีอนาคตมันก็ถอนทุนมันดึงทุนจากประเทศไทยเนี่ยออกไปต่างประเทศอย่างที่ผมบอกกับท่านแล้วใน ในเบรกหนึ่ง กลุ่ม ขนส่งอาหารที่เขาเรียกไรเดอร์นี่เขาตั้งเป็นสหภาพขึ้น สหภาพอย่างนี้แหละครับที่ผมเอง มองว่าถูกแนวทางแล้ว แล้วเขาเสนอมาว่านี่ครับ ไม่ใช่ลูกจ้างแต่สามารถไล่ออกได้เหรอ เขาบอก ใน เฟซบุ๊ก ของเขาบอกว่าของสหภาพไรเดอร์เขาบอกไม่ใช่ลูกจ้างแต่สามารถไล่ออกได้บนสถานะที่คลุมเครือมีไรเดอร์ที่เจ็บตายจากสถานะที่คลุมเครือเหล่านี้โดยไม่ได้รับการเยียวยาขอบคุณ The Matter ที่ให้โอกาสเราได้สะท้อนถึงปัญหา ที่แพลตฟอร์มเหล่านี้ ใช้ช่องว่างของกฎหมายมาขูดรีดเอาเปรียบไรเดอร์ ถ้าเจ้าของแพลตฟอร์มมีลูกคุณไม่ได้หาผลกำไรจากพ่อแม่ของเด็กอย่างเดียวแต่คุณหาผลกำไรจากชีวิตของเด็กเหมือนกัน คือเขาบอกจริงๆเขาไม่ได้เป็นลูกจ้างมัน มันไม่ได้จ่ายเงินเดือน แล้วมึงจะมาไล่ออกยังไงมึงเอาทั้งขึ้นทั้งล่อง ประโยชน์จากเปอร์เซ็นต์มึงก็ได้กูก็ได้นิดหน่อยจากการขนส่ง การอยู่ยากของคนชั้นล่างเนี่ยครับ วันนี้ต้องหาทางรอด คือการจัดตั้งกลุ่ม จัดตั้งองค์กรขึ้น และองค์กรเหล่านี้ ก็จะต้องต่อรองกับนายจ้างที่ไม่เป็นธรรม นี่เป็นเป็นทางออกทางเดียวเท่านั้นที่คนชั้นล่างจะอยู่ได้แล้วองค์กรเหล่านี้ ก็จะต้องมองการเมืองด้วยนะครับ ว่าความทุกข์ยากของท่านทั้งหลายนี่มันมาจากระบบการเมือง ถ้าท่านยังมองไม่ทะลุไป การแก้ปัญหาก็แก้ไม่ได้ ดังนั้นวันนี้การขับไล่อายุธ จะต้องทำอีก และก็ เพราะว่าอายุธก็ไม่ออกวังก็อุ้มก็ต้องสู้กัน และสุดท้าย เมื่อถึงจุดกระแสที่ประชาชนเหลืออดรับรู้ปัญหาร่วมกันหมดแล้วเนี่ย ผมว่าอาจจะต้องหาทางออกด้วยกัน ไปถวายฎีกา ให้ในหลวงได้รับทราบความเป็นจริงรับทราบปัญหาสักที ว่าปัญหาเหล่านี้ ถ้าท่านยังอุ้มอายุอยู่ต่อไป วันนี้อายุมันอยู่ได้ก็เพราะท่านเนี่ย ท่านต้องรับผิดชอบต่อบ้านเมืองแล้วนะ ดังนั้นคนที่จะปลดอายุได้ไม่ใช่สภา ไม่ใช่พรรคการเมืองในสภาเพราะไอ้พรรคการเมืองในสภามันไม่มีน้ำยาอะไรหมดแล้ว อำนาจมันอยู่ที่วังอำนาจอยู่ที่กองทัพวังยึดกองทัพอยู่ ไอ้พรรคชาติไทยพรรคประชาธิปัตย์มันก็รู้ว่าถ้ากูดิ้นกูก็อดตาย เพราะยังไงอายุมันก็ไม่ไป อายุมันถึงพูดไงมันพูดใน ในที่ประชุมคอรอมอเลยบอกว่าถ้าคุณจะทิ้งผมใครจะทิ้งกับผมก็เชิญเลย เพราะมันรู้ไงว่ามัน วางเอากับมันอยู่นี่ วังก็พัง เสื่อมลงไปทุกวันจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากอายุเอง ในประเด็นนี้แหละครับเป็นประเด็นที่เราจะต้องรับรู้ นะครับ อ่ะผมให้ดูหลักฐานอีกหน่อยเดี๋ยวจะหาไม่มีหลักฐานเลย ไอ้ฟู้ดแพนด้านี่แหละมันสนับสนุนไอ้ไอ้กนกอะจำได้ไหมครับน้องโบ นะ แล้วจะทำเป็นว่าแหมไอ้ที่ ก็ในเมื่อมันก็แถลงการจริงๆจะหาว่าเขาไปเอาข่าวโคมลอยกันได้ยังไง ก็มันจะไล่ออกพนักงานเขาจริงๆแต่พอมันเจอกระแสต้านมันก็เลยต้องถอย นี่คือกำพืชของมันครับ ฟู้ดแพนด้าขยับอีกรายบอกกำลังจะพิจารณาเรื่องการถอนสปอนเซอร์เนชั่นตอนนั้นมันถูกต้านมาทีนึงแล้ว เห็นไหมครับ นี่ครับ ในอดีตก็เจอมาแล้ว ดังนั้นภูมิหลังของไอ้ไอ้ฟู้ดแพนด้ามันคืออย่างนี้ ดังนั้นมันไม่ใช่ข่าวโคมลอยแล้วครับ ผมถึงบอกว่าการ การต่อสู้เนี่ย เราอย่าไปมองแค่เรา เราชุมนุมแล้วอายุไม่ออกเราเลยแพ้ไม่ใช่ครับ เราต้องมองให้เห็นถึงการพังทลายของโครงสร้าง เราต้องมอง ให้เห็นถึงการเติบโตของประชาชน เราต้องมองให้เห็นถึงการรับรู้ปัญหาของประชาชนที่ลึกขึ้น โดยเฉพาะ ข้อเท็จจริงคือความสัมพันธ์ระหว่างวังกับอำนาจเผด็จการของอายุธนี่ มันเชื่อมต่อกันเรื่องเรื่องแค่นี้ประชาชนทั่วไปก็ยังไม่ได้รู้หมดนะครับ ไม่ได้รู้หมด ดังนั้นเขาจะได้เรียนรู้จากการปฏิบัติการ การเคลื่อนไหวนี่แหละ ที่จะเปิดตาสว่างเป็นการเรียนรู้จากของจริง แล้วจะเรียนรู้จากของจริงว่า ถ้า ยังไม่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างนี้โครงสร้างนี้กำลังกินตัวเองแล้วทุกคนจะเดือดร้อนกันหมด ทำมาหากินอะไรกันไม่ได้ทั้งนั้นครับ ไอ้นายทุนใหญ่มันถึงได้หนีออกไปต่างประเทศกันแล้วไงครับ มันขนเงินออกไปต่างประเทศ ไตรมาสแรก เฉพาะสามเดือนแรกเนี่ยไปสามแสนกว่าล้านแล้ว มันไม่ใช่เฉพาะไอ้ทุนใหญ่อย่างเจ้าสัวซีพีเจ้าสัว เบียร์ช้างเท่านั้นแต่กลุ่มทุนขนาดเล็กลงมามันก็ไปกันแล้วครับ มันก็แห้งตายสิในประเทศวันนี้ก็อยู่ได้แค่นี้ครับแค่จะ ทำก๋วยเตี๋ยวขายกันมีคนรับจ้างส่งกันกินก็ยังจะไม่รอดแล้ว นี่คือ ปัจจัยสำคัญที่จะต้องชี้ให้ประชาชนเห็น และไม่ต้องอะไรอาวรณ์กับระบบนี้ ถ้ามันจะพังก็พังจากตัวมันเองไม่ต้องไปไม่ต้องไปอุ้มชูอุปถัมภ์อะไรกันละครับ ผมว่าวันนี้ ประชาชนต้องตาสว่างเรื่องนี้ครับ แล้วทางรอดมันถึงจะเกิดขึ้นจากการ set up ระบบใหม่ ผมพูดถึงตรงนี้ก็เพื่อให้ท่านเห็นด้วยว่า จากเรื่องแพนด้าเป็นปรากฏการณ์หนึ่ง ที่บอกให้เห็นว่า โครงสร้างของระบบนี้มันไปไม่ได้แล้ว